อาจารย์ครับ การที่คุณอุ๊งอิ๊งคลอดลูกชายมาเนี่ย โอเค มันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ร่วมแสดงความยินดีกับเธอด้วย
ครับ
แต่ประเด็นคือ
ครับ
แหมคุณทักษิณออกมาโพสต์ แล้วขออนุญาตถึงสองครั้งในโพสต์เดียวว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน โอ้โหหลายคนตีความไปต่างๆนานานะฮะ
ครับ
มุมนึงบอกว่าอ่ะกองเชียร์คุณทักษิณก็อาจจะบอกว่า โอ้ดีใจ welcome home คุณทักษิณกลับมาเลย แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะคุณทักษิณโพสต์แบบนี้อาจจะกลายเป็นผลลบกับเพื่อไทย แล้วกลายเป็นผลบวกกับก้าวไกลหรือเปล่า อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือเรื่องกรณี เมสเสจ ข้อความคุณทักษิณจะกลับบ้านเนี่ย มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณออฟใช่ไหมครับ ท่านคุณทักษิณก็พูดมานานแล้ว
ใช่ครับ
แต่ครั้นี้ข้อความแต่ละบรรทัดหากถอดรหัสให้ดี
ครับ
หลายคนอย่างเชิงว่า เฮ้ย ทำไมคุณทักษิณมาโพสต์อย่างนี้อย่างที่คุณออฟเกริ่นมาสักครู่นี้มันจะส่งผลกระทบใดๆ มีผลกระทบครับ
อืม
แต่จะบวกกันลบเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อืม
ในข้อความแรกคุณออฟดูสิครับว่าตัวเลขเนี่ยเราเห็นเลขเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ อา
ถูกไหมครับ หลานคนที่เจ็ด หลานทั้งเจ็ดคน
อา
ผมอายุเจ็ดสิบสี่
ครับ เจ็ดมา
ปีสอง อ่า ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทยเนี่ยได้เบอร์เจ็ดนะครับคุณออฟ
อา
อ่า มันมี มันมีนัยยะก็ปีนั่นคือเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด คือหมายเลขที่ว่าอาจจะเป็นเลขนำโชคนะครับ ในมุมมองคุณทักษิณและเครือข่าย
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ไทยรักไทยในสมัยนั้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ย สองร้อยสี่สิบแปด เสียง ในระบบการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็คือพูดง่ายว่าเกือบครึ่งหนึ่งอะแลนสไลด์อะเอาตรงๆนะครับปรากฏการณ์นี้ก็คือแลนสไลด์
ครับ
แต่นั้นนัยยะของเลขเจ็ดอะมันมีนัยยะถ้าคนไม่ได้
อา
ไม่ ไม่ได้อ่านลึกซึ้งเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันมีนัยยะที่เกี่ยวสัมพันธ์กับการเมืองนะเวลาคนจะพูดเนี่ยครับ
<chuckles> เหรอครับ?
ว่าเอาละเป็นเลขเจ็ดอ่ะผมอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้หาว่ามโนมโนไปเลยแต่ว่ามันมีสิทธิ์นะครับเพราะว่าอะไร
เออ ยังไง
คือแล้วมันนำไปสู่การตีความเพราะรู้อยู่แล้วว่าแบบเนี้ยเครือข่ายสื่อฝ่ายตรงข้าม หรือนักพรรคการเมืองที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็จะปลุกผีให้ขึ้นนะครับ
ครับ
จะมาเขย่าอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าอันนี้คือบททดสอบอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณทัก คุณทักษิณเป็นนักการตลาดนะ เป็นเป็นผู้ที่ชอบสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภคความเคลื่อนไหวของผู้คนอย่างเงี้ยถ้าโยนไปแล้วโยนก้อนหินถามทางไปแล้วเนี่ยหนึ่งเช็คความเข้มแข็งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่
ครับ อืม อืม
นั่นประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองเนี่ยการโพสต์ใหม่เงี้ยนะครับ สิบสาม วันอย่างที่คุณออฟบอกเนี่ยผมคิดว่าเป็นการดีสำหรับพรรคเพื่อไทยโดยภาพรวมว่ามันจะเร็วกว่ากำหนดหรือไม่ว่าคุณแพทองธารจะไปพื้นที่หาเสียงเร็วขึ้น
อ๋อ เพราะว่าคลอดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันนี้
คือแต่เดิมเนี่ยเขากะไว้ประมาณวันที่เจ็ดใช่ไหมครับ ช่วงวันเลือกตั้งล่วงหน้า
อาใช่ครับ
แต่นี่เร็วมาเกือบหนึ่งสัปดาห์ประมาณหนึ่งอ่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ ดังนั้นการวิทยาการทางการแพทย์เดี๋ยวนี้การฟื้นฟูเนี่ยไวนะครับก็เอาละอาจจะต้องไป
ครับ ครับ
ออกดีเบตหรือออกพื้นที่ที่ไม่ต้องเดินทางไกลมากนักในช่วงนี้ถ้าถ้าจำเป็นต้องออกสมมติว่าสามวันหลังจากนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าแน่นอนว่าเป็นสัญญาว่าคุณแพทองธารกลับมานะฮะเร็วขึ้นกว่ากำหนดนะครับ
ครับ
การต่อมาเนี่ยนอกจากเช็คกระแสสัญญาณของฝ่ายอนุรักษ์แล้วสื่อคือมันก็มีภาพต่างๆผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่พออ่าอะไรมองไปคู่ขนานด้วยกันวันก่อนเนี่ยเมื่อดูโพสต์ของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอาภาพของคุณเนวินกอดคุณทักษิณ
อืม ครับ อืม ๆ
นะฮะมันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยในนามของชนชั้นกลางในเมืองแบบคุณชูวิทย์อย่างเงี้ยนะจำได้เป็นทักษิณนะครับคุณเนวินและพรรคภูมิใจไทยทำอะไรกับท่านคือมองอะไรแบบนั้นนะครับนั่นเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งแม้ว่าไม่พูดทางการเมืองแต่ภาพคุณทักษิณลอยมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นผลกระทบอะไรขึ้นมาสิบวันที่ผ่านมาคุณออฟเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าพื้นที่สื่ออ่าสื่อรายวันเนี่ยเวทีดีเบตหรือเวทีพื้นที่เป็นข่าวเนี่ยพรรคที่ได้รับความนิยมสนใจอันดับหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นพรรคก้าวไกล
ครับ อืม อืม ครับใช่ครับ
นะครับ ดังนั้นภาพของคุณแมสเสจคุณทักษิณเนี่ยต้องการจะมาตีตลาดแบบถือว่าเช็คพฤติกรรมของผู้บริโภคว่าก้าวไกลยังแรงอยู่หรือไม่นะครับ
อืม
คือไอ้เรื่องกลับบ้านเนี่ยเราได้ยินมานานแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็แมสเสจว่าเหมือนผมขออนุญาตนะครับอะไรเงี้ยคือรู้สึกจะซอฟต์รู้สึกจะอ่าอะไรล่ะอ่ารู้สึกเบาบางลงในแง่ของอารมณ์ที่รู้สึกว่าใช่มีประนีประนอมในแง่ของคำพูดอะไรต่างๆแมสเสจต่างๆนะผมอายุเจ็ดสิบสี่แล้วคือพูดง่ายๆว่าหมดความทะเยอทะยานในทางการเมืองนะพูดอย่างนี้ถ้าอ่านรหัสอย่างนี้
ครับ ดูประนีประนอม อา อา ๆ แต่ อาๆ อ๋อจะกลับมาเลี้ยงหลาน เออ ไม่เอาแล้วการเมือง
กลับมาเลี้ยงหลาน
อาๆ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากว่าหลายคนบอกว่าเอาเอาภาพเอาการเกิดของหลานมาเป็นพื้นที่ทางการเมืองหรือเปล่าอาโหนกระแสของลูก
ๆ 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 อา เอามาหาเสียง
ของหลานชาย
อา
อ่าลูกสาวให้ให้หลานคุณตาเงี้ยแต่ขณะเดียวกันผมว่าถ้ามองอย่างมองลึกลงไปอีกนะครับว่าปรากฏการณ์วันนี้มันเห็นอะไรกลุ่มฝ่ายอนุรักษ์บางคนนะโดยเฉพาะสินแสนะบางคนเนี่ยนะคุณออฟติดตามข่าวนะฮะ
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ไปเล่นเกมต่ำอ่ะนะฮะเกมต่ำมากคือด้วยเรียกว่าทำแบบไทยๆคุณจะชอบไม่ชอบเนี่ยคุณก็นิ่งเฉยซะแต่ว่าในสิ่งนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของความยินดีถูกไหมครับรสนิยมทางการเมืองคุณไม่ต้องกันอย่างเงี้ยมันต้องมีแต่ความยินดีคุณดูสิครับไม่ว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยวันนี้เห็นร้องเพลงอะไรต่างๆ
อืม อืม ครับ อืม
Happy Birthday อะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยของของไทยสร้างไทยเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังมียังมีการทอดไมตรียังมีอะไรความเป็นสื่อให้เห็นความเป็นกัลยาณมิตรแบบไทยๆนะฮะอันนี้ก็ต้องทดสอบปฏิกิริยาว่าถ้าสมมติว่าการเล่นเกมต่ำของคนบางคนของฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยคุณออฟคิดหรือว่ามันจะปลุกผีขึ้นไม่ขึ้นนะ
ครับ ครับ อืม
คะแนนยิ่งจะอ่ะกระหน่ำซ้ำเติมบอกโหจิตใจเนี่ยทำไมสกปรกโสมมแบบนี้มันก็จะเหลือพื้นที่ณขณะนี้จะโฟกัสเหลือแค่เพื่อไทยกับก้าวไกลละ
อืม อาๆๆเออ อ๋อ อาจารย์ผม ผมขอแทรกนิดเดียว ผมแทรกนิดเดียว
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเพื่อไทยเขาจะไปเวทีไหนก็แล้วแต่ หรือว่าไปสัมภาษณ์รายการไหนก็แล้วแต่ แม้กระทั่งใน The Next Leader ของ Secret Sauce ของเราเนี่ย เขาจะไม่พูดเรื่องคุณทักษิณกลับบ้านเลย
ครับ
หรือต่อให้มีคนถามเนี่ย
ใช่
เขาก็จะปฏิเสธว่าไม่ใช่ ไม่มี ไม่เกี่ยว เอาผมถามตรงๆ อาจารย์เชื่อไหม
คือแน่นอนว่าเขาเลี่ยงที่จะไม่พูดไม่มีทางจะไปหยิบปากเขาพูดว่าทุกอย่างก็จะพูดในฐานะเหมือนคนในครอบครัวคุณอ๊อฟ
ครับ
ในฐานะคนเป็นลูกก็อยากให้พ่อกลับมาพูดได้นะเนี่ยแต่ไม่ไปพูดไปต่อที่จะว่าเรื่องของคดีความกฎหมายอะไรเป็นยังไงถูกไหมครับแม้ว่าทุกคนบอกว่าทุกอย่างต้องกลับมาด้วยกระบวนการทางกฎหมายแม้กระทั่งอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่เอาละมันจะยุ่งยากไม่ไปตรงถึงตรงนั้นแต่ผมก็ว่าอันนี้เป็นประเด็นที่เขาไม่ต้องการนำไปสู่การขยายแผลของอีกฝ่ายหนึ่งให้มีโอกาสนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
งั้นพื้นที่เนี่ยมันจึงเหลือโฟกัสว่าไปเหลือแค่เพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วเพราะ
อืม
เช็คกระแสฝ่ายอนุรักษ์ณวันนี้คุณออฟนะครับมันไม่มีอะไรที่จะปลุกขึ้นมันมันมันพูดจนคุณรู้สึกแล้วไงอ่ะทักษิณจะกลับบ้านแล้วไงอ่ะแล้วอะไรงั้นไงต่ออ่ะคำถามต่อมา
ครับ อา เออ
แล้วประเด็นต่อมาเราเห็นความถดถอยของฝ่ายอนุรักษ์ตัวแทนผู้นำฝ่ายอนุรักษ์อย่างคุณประยุทธ์น่ะ
ๆ ครับ
คุณออฟคุณเห็นไหมว่าร้อยวันพันปีคุณประยุทธ์เนี่ยไม่เคยลดตัวเองเพดานตัวเองว่าจะให้ใครมาเรียกพี่นะ
<laughs> ล่าสุดพี่ตู่แล้วนะ
เขาเป็นคนไว้ตัวมากคุณออฟพลเอกประยุทธ์เป็นคนไว้ตัวมากแล้วเข้าถึงอะไรยากมากแต่การที่เทหมดหน้าตักนี่คือการเล่นเดิมพันของทุกฝ่ายอ่ะไม่ว่าคุณทักษิณพรรคก้าวไกลแต่ฝ่ายอนุรักษ์เดิมพันแบบทุกอย่างละ
อืม ครับ
บอกไปพูดกับชาวพี่น้องชาวหาดใหญ่เออขอให้เลือกผมขอให้ผมอยากไปต่อพูดเนี่ยผมอยากไปต่อ
อา
พูดออกจากปากของคุณประยุทธ์เองผมก็รู้สึกว่านี่มันคือพูดว่ามันมันถึงภาวะทางตันละดังนั้นเมื่อเล่นเกมขนาดนี้ปลุกไม่ขึ้นนั้นผมว่าคุณทักษิณอย่างเชิงว่าโอเคละเพราะฉะนั้นโฟกัสมามันจึงเหลือแค่สองพรรคละนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ อื มถ้าถ้าอย่างงั้นแล้ว อาๆ
ครับผมเชิญครับ
ครับ ครับ อาจารย์ถ้าอย่างงั้นแล้วเนี่ย คือเมื่อสักครู่เนี้ยก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณอนุทิน ของคุณเนวิน ที่จะพูดแบบนี้คือไม่ได้ว่า
ครับ
เอ่อ จะกระโดดไปภูมิใจไทยนะฮะ แต่มันมีความเชื่อมโยงที่หลายคนเริ่มเอ๊ะออกมาว่า อ่ะ ก่อนหน้านี้เราเอ๊ะว่าเพื่อไทยจะจับกับพลังประชารัฐ จนอาจจะหลงลืมไปว่า เอ๊ะ มันยังมีภูมิใจไทยอีกนี่นา แล้วดูเหมือนทั้งคุณอนุทินก็ดี
อืมอืม
คุณเนวินก็ดี อ่า เหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าพร้อมที่จะจับมือกับเพื่อไทย อาจจะกลายเป็นอีกสมการหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลไหมครับอาจารย์
คือภูมิใจไทยเขาคิดว่าตัวเองเนี่ย น่าจะมีสสเขตสสที่ได้รับเลือกมานะขี้หมูขี้หมา เจ็ดสิบแปดสิบ เสียงเนี่ยเป็นตัวเลขที่ใครเห็นก็เย้ายวนอยากจะชวนมา
ครับ อืม
แต่สังเกตสิครับว่าเขาเจอเงื่อนไขที่ยากลำบาก เพราะว่าถ้าจะจับมือเนี่ยกลับกลายว่าแต่เดิมรหัสเดิมเนี่ยภูมิใจไทยถูกมองว่าน่าจะเป็นพรรคอันดับสองในการเลือกตั้งคราวนี้และเป็นอันดับหนึ่งฝ่ายขั้วอนุรักษ์นิยมคือพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยแต่คราวนี้พอก้าวไกลดูกระแสโพลเรตติ้งอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะแซงภูมิใจไทยได้
อืม ครับ
ดังนั้นภูมิใจไทยก็ทำให้ตัวเองให้มีแสงให้มีค่ามากขึ้นแต่เงื่อนไขที่ก้าวข้ามไปยากเนี่ยเพราะก้าวไกลบอกกำหนดสเปคแล้วว่าถ้าจะร่วมภูมิใจไทยต้องไม่มีกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงสาธารณสุขให้ภูมิใจไทยไปนั่งถูกไหมครับ
โอ้โฮ อ๋อ ครับ อืม
แล้วมันจะเหลือกระทรวงอะไรล่ะซึ่งภูมิใจไทยดังนั้นการเล่นลดเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับให้กลับมาเหลียวมองแต่สัญชาตญาณผมคิดว่าด้วยพรรคเพื่อไทยหรือใครก็ตามเนี่ยที่อยู่ฝ่ายเสรีนิยมก็อย่างเชยแล้วว่าการดีลหรือการจะเอาภูมิใจไทยเข้ามาเนี่ยแน่นอนครับพื้นที่การสัปยุทธ์ในพื้นที่หาเสียงในภาคอีสานเนี่ยมันทับซ้อนชนเกี่ยวกันกับพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม ครับ
งั้น เอาคิดอย่างง่ายๆเราไม่ต้องการให้คู่แข่งแข็งแกร่งขึ้นนึกออกไหมฮะหรือมาเรียนรู้วิธีคิดการทำงานมาทำงานร่วมเรานะครับข้อมูลชั้นความลับที่มาทำงานด้วยกันเนี่ย
อืม ครับ
มันมันก็มันมันมันไม่ได้ส่งเสริมกันนะมันเป็นการเช็คตรวจสอบอะไรกันด้วยกันไปด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ดังนั้นสิ่งสำคัญและภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ดีลยากคือถ้าเขาดีลอะไรแล้วเนี่ยเขาต้องได้แต้มต่อประโยชน์สูงสุด นะดูบทเรียนสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้ใช่ไหมฮะได้คมนาคมมหาดไทยพาณิชย์โอ้โหคุณออฟนะครับพอมาร่วมรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยใช่ไหม
อืมๆ ครับ ครับ
ท่องเที่ยวสาธารณสุขคมนาคม
ครับ
ถูกไหมครับและเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติเพื่อไทยแบบรีบตกปากรับคำเอาเอาเร็วนะครับคือหน้ากากเนี่ยบอกว่าตัวเลขยุทธศาสตร์ตัวเองเนี่ยต้องต้องดูก่อนแล้วค่อยดูค่อยว่าตัวเลขว่าของจริงแล้วที่แท้มันคือเท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าภาพ
อืมก็ อาๆ
ภาพเพื่อจะลดสลายความขัดแย้งคุณทักษิณคุณเนวินเนี่ย สิ่งสำคัญผมคิดว่าฝ่ายคุณทักษิณต้องอยู่ฝ่ายที่นิ่งเฉยและไม่พูดอะไร
อืม
เพราะอย่าลืมนะครับว่าการเมืองเนี่ยยี่สิบปีที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยถูกข้อกล่าวหาเรื่องว่าทรยศนะครับเนรคุณนายอะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะแก้ได้กว่าอะไรได้มันใช้เวลาเป็นหลายสิบปีกว่าภูมิใจไทยจะได้ตัวเลขห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าที่นั่งในการเลือกตั้งปีหกสอง
อืม ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าความความทรงจำตรงนี้มันไม่เคยหลงลืมในฐาน voter ที่เป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย นะครับ
อืม ถ้า ถ้าอย่างงั้นอาจารย์ผมถามต่อเลยว่า แปลว่า โอเค อะ อย่างก่อนหน้านี้ข่าวระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเนี่ย แฟนเพื่อไทยส่วนใหญ่มัวไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา แล้วจนทำให้แกนนำพรรคหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มออกมาพูดที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะไม่จับกับพลังประชารัฐ แต่ว่าท้ายที่สุดไม่รู้ยังไงนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเป็นเพื่อไทยกับภูมิใจไทยบ้างล่ะ ตรงเนี้ยอาจารย์มองว่าแฟนคลับเพื่อไทยจะว่ายังไง และตัวของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย แกนนำพรรคเขาจะเดินเกมยังไงกรณีของภูมิใจไทยที่มีข่าวอยู่ด้วยกันเนี่ย
ผมผมคิดว่าไม่ครับเพราะตอนนี้ยุทธการเชิงรุกเขาบุกอีสานใต้ ไม่มีทางเกียร์เสียแล้วผมคิดว่าการเน้นพื้นที่ในภาคอีสานเน้นพื้นที่ที่มีจังหวัดมีสสเยอะ
อืม
นะครับมันไม่ได้แค่ว่าเอาสสเขตนะหวังใบที่สองด้วยแบบทั้งสองใบด้วย
ครับ อืม
นั้นซึ่งเป็นฐานเสียงภูมิใจไทยทั้งสิ้นและอย่างศรีสะเกษเนี่ยภูมิใจไทยพึ่ง
ครับ
ดูดนะครับจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ไปหลายคน ดังนั้นการไปซ้ำการไปอะไรต่างๆไปการไปยืนยันต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขาเกี้ยเสียยากคุณคุณออฟไม่มีทางเลยนะครับแล้วชุดคำอธิบายต่างๆเนี่ยผมผมคิดว่าคือมันทำให้
อืม ครับ อืม ๆ
เล่นเกมแบบเนี้ยเพื่อไทยณขณะนี้ก่อนการเลือกตั้งเขาจะเล่นง่ายกว่าแต่ภูมิใจไทยอยู่ในภาวะหลังพิงฝาต้องทำทุกอย่างให้ตัวเองมีอำนาจต่อรอง
อืม
นะครับ
อื ม คือถ้า ถ้าฟังจากที่อาจารย์พูดเนี่ย ณ วันนี้ดูเหมือนว่ากระแสของภูมิใจไทย หรือว่า อะ อย่างก่อนหน้านี้ที่นักวิเคราะห์หลายคนก็เก็งเอาไว้ว่า โอ้โฮ ภูมิใจไทยมีสิทธิ์ที่จะ แปดสิบ มีสิทธิ์ที่จะ ร้อย เก้าอี้ คุณอนุทินก็มั่นใจว่าอาจจะเป็น ร้อย เก้าอี้เหมือนกันเนี่ย ในมุมของอาจารย์ อาจารย์คิดว่า ณ วันนี้ แปดสิบ ถึงไหมครับ ภูมิใจไทย
เออผมคิดว่านั่นแปดสิบนั่นคือปาฏิหาริย์อย่างที่สุดละ
โอ้โฮ ปาฏิหาริย์เลยเหรอครับ
คือเอาจริงๆนะเอาแค่ในกรุงเทพที่ว่าภูมิใจไทยกะตั้งใจว่าจะแจ้งเกิดเนี่ยผมรู้สึกว่ากระแส คุณออฟต้องเข้าใจว่าสนามเวทีสนามคนกรุงเทพเป็นสนามที่สวิงสูงมากถ้าแบบแบบ
ครับ
พูดภาษาเลือกตั้งคือเหมือน swing state อะ swing city อะนะครับ
อืม
คือภูมิใจไทยเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยถูกปฏิเสธไปตั้งนานแล้วนะคะนี้มันเหลือแค่ก้าวไกลกับเพื่อไทย
ครับ
นะครับดังนั้นภูมิใจไทยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องกลับไปรักษาฐานที่มั่นนะครับฐานที่มั่นตัวเองก็ถูกรุก
อืม
นะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อีสานใต้
อืม
นะฮะ
ครับ ครับ
คือการที่
อืม
ในอย่างโคราชเนี่ยเป็นตัวอย่างเมืองหนึ่งรองจากกรุงเทพที่มีมีโอกาสเป็นเมืองที่สวิงสูง ใช่ไหมครับเพราะว่าโคราชไม่เคยมีพรรคไหนได้ยกจังหวัดสักครั้งเลยคือสังเกตนะครับว่าไม่ว่าพรรคก้าวไกลหรือเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะไปพื้นที่ที่มันมีโอกาสเสียงมันมันแบบกึ่งกึ่งกึ่งห้าสิบห้าสิบแบบมีโอกาสสวิงข้างใดข้างหนึ่งสูงนั่นต้องไปยืนยันเช่นวันนี้เป็นพรรคนี้เพิ่งมาหาเสียงวันรุ่งขึ้นอีกพรรคหนึ่งอีกขั้วหนึ่งมาหาเสียงทันทีเลย
ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่าปรากฏการณ์ตรงเนี้ยไอ้เรื่องจะไปเกี้ยเซียเนี่ยผมคิดว่าท้ายสุดเนี่ย
อืม ๆ
เขาภูมิใจไทยจะแบบสมมตินะเพื่อไทยจะเอาภูมิใจไทยแบบไม่มีเงื่อนไขก็คือก็ต่อเมื่อตัวเลขเขาน้อยจนไม่มีอำนาจต่อรอง
อืม ครับ ๆ อะ จริง ๆ วันเนี้ยเราอาจจะคุยเรื่องเพื่อไทยกันเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่าวันนี้มีกระแสจากกรณีคุณอุ๊งอิ๊ง คุณทักษิณเนี่ยนะครับ ผมก็เลยไปสังเกตจากหลาย ๆ โพลมาครับอาจารย์ครับว่า คุณเศรษฐา ทวีสินเนี่ยลงพื้นที่เยอะมากในช่วงที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยลาไปคลอด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าคะแนนนิยมของคุณเศรษฐาเนี่ยดูเหมือนว่าก็ <tsk> ก็ไม่ได้ขึ้นมากนักนะ ให้อาจารย์ลองพูดถึงกระแสของคุณเศรษฐาหน่อยว่า อืม มัน มัน มันจะได้ไหม หรือบางคนก็บอกว่าจริง ๆ แล้วคุณเศรษฐานี่แหละตัวจริง คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตัวหลอกเอานามสกุลมาใช้หาเสียงเฉย ๆ อาจารย์ว่าไงครับ?
คือจริงๆเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าคุณเศรษฐาเปิดตัวก็ช้าเกินไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วสองเนี่ยคนก็รู้ว่าเจ้าของพรรคตัวจริงไม่ใช่คือคุณเศรษฐา
อืม ครับ
มันน้ำหนักการพูดเนี่ยหลายครั้งหลายคราเนี่ยอย่างคุณธรรมนัสยังแย่แย่มาเลยว่าเฮ้ยใช่ตัวจริงหรือเปล่า
อา
นะได้พูดกันหรือยังใช่ไหมว่าจะไม่เอาพลังประชารัฐอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
อา ครับ
ดังนั้น เหมือนว่าคนที่พร้อมอะไรคุณเศรษฐาอาจจะเป็นคนที่มาอยู่มาแบบไม่นานแล้วพร้อมที่จะจากไปคือไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของอ่ะเป็นแค่คนมาช่วยต่อห้องมาสร้างบ้านเพิ่มเติม
ครับ อืม ครับ
นั้นภาษาหรือวิธีคิดหรือการต่ออำนาจพลานุภาพในในวาทกรรมในให้คนจะมีน้ำหนักเนี่ยมันไม่หนักแน่นเท่าคุณแพทองธาร
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
นั้นคุณแพทองธารก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลาพูดดีเบตอะไรต่างๆเนี่ยมันมีน้ำหนักสูงกว่าไม่ใช่ว่าคุณเศรษฐาไม่ได้มีความรู้นะครับมีความรู้สูงมีประสบการณ์สูงกว่าแต่การที่ว่าความชัดเจนเนี่ยมาเปิดตัวช้าเกินไปหน่อยการแนะนำตัวกันอะไรต่างๆเนี่ยแล้วภาพเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาครับในการสร้างแต่คุณแพทองธารเนี่ยภาพเนี่ยอยู่ตั้งแต่คุณทักษิณตั้งแต่เธอยังตัวเล็กๆถูกไหมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืมครับ
นะฮะตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันภาพมันจำคนก็เห็นต่อเนื่องคนซึมซับวิธีคิดซึมซับอะไรต่างๆแต่คุณเศรษฐาเนี่ยมาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ดังนั้นมันจึงมีความแตกต่างกัน นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพลานุภาพจริงๆสสเขต
ครับ อืม
นะเขาไม่ได้ยึดโยงหรือผูกพันกับคุณเศรษฐาแค่แบบเอามาต้อนรับในช่วยการหาเสียงด้วยกัน
ครับ อ๋อ
ดังนั้นพวกสสว่าที่สสเขตหรือผู้สมัครเนี่ยเขาก็รู้ว่าใครคือผู้กำหนดเกมตัวจริงในพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม ถ้าอย่างงั้นอาจารย์มันมีอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับ ก็คือว่าแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง คุณเศรษฐา หรือว่าคุณชัยเกษมเนี่ย แทบจะไม่ไปเวทีดีเบตไหนเลยนะครับ อาจจะมีคุณอุ๊งอิ๊งบ้าง
ครับ
แต่แบบครั้งเดียวหรือ
ครับ
สอง ครั้งเท่านั้น คุณเศรษฐานี่ยังไม่ไปเลยนะครับ คือตรงนี้อาจารย์มองยังไง เพราะว่าหลัง ๆ เนี่ย อะ ผม ผมเห็นคนเดียว หมอมิ้ง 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 คุณหมอพรหมินทร์แทบจะทุกเวทีเลย
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ครับ
คือ ผมเข้าใจว่ายุทธศาสตร์เนี่ยเขาไม่ต้องการให้ไปขยายผลเปรียบเทียบไง เพราะว่า
อืม
ไปแล้วหมองอ่ะ คุณออฟไปแล้วหมองกว่าต้องยอมรับนะนักข่าวนี้นี่คือคุณพิธาเนี่ยภาพกลบพื้นที่หมด
ครับ
เวลาเวลาดีเบตเวลาพูดอะไรมาเสียงกองชงกองเชียร์อ่ะหัวคะแนนโดยธรรมชาติเนี่ยเสียงดังแบบกระหึ่มฮอลทุกทุกทุกดีเวทีดีเบตทุกห้องทุกเวทีไม่ว่าลานกลางแจ้งก็ตามเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือถ้าเอาไปแล้วเนี่ยแล้วเสียของเสียทรงเนี่ยอย่าไป นะครับ
อ๋อ
จำได้ไหมสมัยคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งยิ่งลักษณ์ก็ไม่ไปดีเบตสักเวทีเดียวเลยแต่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์แบบเดียวๆตัวต่อตัวอย่างเงี้ยได้
ครับ อือ ๆ
นะครับเพราะบางทีเนี่ยบางคนอาจจะขาดวาทศิลป์ในการที่จะแบบดีเบตแบบสวนกลับแบบฉับพลัน
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะแล้วก็คือบางทีว่าถ้าโดนสวนแล้วบางทีสีหน้าสีตาออกเนี่ยนะครับมันก็มีผลต่อการเอาไปตัดต่อนะในโลกโซเชียลถูกไหมครับ
อืม <chuckles>
ดังนั้นถ้าคุณไม่แข็งพอเนี่ยอย่าไปก็ทำถูกแล้วในเชิงยุทธศาสตร์แบบนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาสามารถขยายคอนเทนต์ในของแต่ละคนได้นะนะคุณคุณเศรษฐาไม่เอารัฐประหารคุณ
ครับ อื ม ๆ ๆ ๆ
แพทองธารก็ไม่ปฏิอ่าไม่จับมือกับคนที่จะทำรัฐประหารในขณะที่อาจารย์ชัยเกษมอะถ้าขายดีๆอะ
ครับ
ผมคิดว่าแกถ้าคนฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายเสรีนิยมต้องบอกว่าแกเป็นคนที่อยู่วินาทีสุดท้ายพยายามปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตย
อืม
ก่อนที่คุณประยุทธ์จะประกาศรัฐประหารยึดอำนาจ
ครับ
ถ้าคนขายกิมมิคดีๆนะบอกนี่อันนี้คือนักสู้คนสุดท้ายเลยนะก่อนที่คุณประยุทธ์จะยึดอำนาจอยู่ที่การที่ว่าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไรนะครับ
อืม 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 ครับ อา ถ้าอย่างงั้นแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะใช้หลักคิดวิเคราะห์แบบเดียวกันได้หรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็บอกว่า อ้าว ที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ย ก็ไม่ ไม่ได้ไปดีเบตเหมือนกัน แบบนี้พอจะเทียบกับกรณีของเพื่อไทยได้ไหมครับอาจารย์ว่า เออ ไปแล้วก็ดูแล้วเสียเปรียบก็ไม่ไปดีกว่า ออกสื่อสัมภาษณ์เดี่ยว ๆ ดีกว่า
เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันเลยว่าไปแล้วเสียของและขณะเดียวกันเนี่ยทั้งสองคนก็ไม่คุ้นชินอยู่แล้วกับอะไรลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับไหวพริบจังหวะจากคนที่จะไปดีเบตเนี่ยเอาล่ะไม่ใช่นักการเมืองแบบโดยธรรมชาติ
อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะนะคุณเศรษฐาก็ไม่ใช่นักการเมืองโดยธรรมชาติใช่ไหมอาจารย์ชัยเกษมก็เป็นนักวิชาการเป็นนักกฎหมายคุณแพทองธารก็แม้จะไปออกดีเบตมาบ้างแล้วนะครับ
อืมๆๆ ครับ อืม อืม
แต่หลายครั้งหลายคราต้องยอมรับว่าได้พรรคการเมืองจากฝ่ายพรรคในขั้วเสรีนิยมด้วยการคอยประคองด้วยอย่างครั้งก่อนๆผมดูเวทีรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยได้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อะมาช่วยตบประเด็นมาช่วยเกานะบางทีแบบมันทำให้เอออะไรหลายอย่างผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ดังนั้นการยืนระยะในระยะยาวเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยเมื่อเปรียบเทียบว่าฝ่ายนั้นเขาส่งอะไรมาแล้วประเด็นที่พูดพูดเรื่องอะไร
<chuckles> ครับ ครับ
ถูกไหมครับดังนั้นถ้าพูดประเด็นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเอาล่ะทีมนักยุทธศาสตร์อ่ะอย่างคุณหมอพรหมินทร์ใช่ไหมครับพูด
อืม ๆ ครับ
แน่นอนครับมันอาจจะไม่ว้าวมันอาจจะได้เออถูกจริตสำหรับคนที่นึกถึงเลกาซี่มรดกสมัยตั้งแต่ไทยรักไทยปีสี่สี่เนี่ยหลายคนอาจจะจำอ่าคุณหมอพรหมินทร์ได้แต่มันอาจจะไม่ว้าวในตลาดร่วมสมัยในทางการเมือง
อืม อืม
แต่เป็นการที่เอานักยุทธศาสตร์มามาพูดแต่ว่าไม่ต้องการให้รู้สึกว่าตัวเองจะถูกโจมตีในเรื่องประเด็นที่ว่าหาคือพูดง่ายๆว่าคุณหมอพรหมินทร์เนี่ยเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องการใช้คำพูด
ครับ อ๋อ
อยู่แล้ว
ครับ ๆๆ
ครับผม
อะ อาจารย์ พอดีเวลาเราน้อย ขอสั้น ๆ นิดหนึ่ง ขอแตะก้าวไกลนิดหนึ่งแล้วกันนะครับช่วงหลังเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้โฮ
อืม ครับ
ก้าวไกลดูกระแสดี เมื่อกี้อาจารย์ก็บอกเองนะครับ มีหัวคะแนนแบบธรรมชาติ สอง คำถามครับ
ครับ
คืออันเนี้ยดีจริงหรือเปล่า คือบางคนบอก เฮ้ย นายก Social หรือเปล่า กับ สอง คือแล้วเขามีวิธีการปลุกมวลชนให้กระแสแรงจริง ๆ แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงครับอาจารย์
คือเอาจริงๆนะนอกจากว่าใช้โซเชียลเป็นแล้วก็เป็นโซเชียลที่ภักดีสื่อพวกแอดมินพวกอะไรต่างๆเขามีฐานแฟนคลับที่แน่นอนครับคือติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับคือพูดง่ายๆว่าคือเป็นลักษณะเป็นอะไรเป็นดาวกระจายทีมขุนพลดาวกระจายเยอะมากแล้วทุกทีมผู้สมัครเนี่ยเป็นผู้อะไรมีทีมการใช้สื่อโซเชียลที่เข้มแข็งมากแต่สิ่งสำคัญนะคุณออฟคุณพิธาไปไหนคือทำงานแบบการ
อืม ครับ ครับ
พี อาร์ อย่างเป็นระบบผมเห็นตั้งแต่แรกๆแล้วแบบไปหาเสียงเนี่ยเสื้อผ้าเสื้อยืดง่ายๆไปนั่งกินข้าวกับชาวบ้านเนี่ยคือไม่ต้องมีพิธีรีตองถามว่าคุณเศรษฐาก็ทำไหมก็ทำแต่คุณพิธาดูดูรู้สึกว่านั่งกินกับเสือนั่งแบบบ้านๆอันนั้นคือประเด็นหนึ่งสองไปไหนคุณพิธาผมสังเกตไปนั่งฟังไลฟ์ในหลายหลายเวทีนะจะพูดจุดแข็งหรือเสน่ห์ของพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆให้คนมีฮึกเหิมมีความมีอารมณ์ร่วมอ่ะมีความภาคภูมิใจอย่างล่าสุดอย่างที่ไปที่ภูเก็ต
อืม อาๆ อา ๆ อืม อา ๆ ๆโอ้โฮคนเยอะนะ
ผมก็เพิ่งรู้จากสิ่งที่อ่าคนเยอะมากเยอะจริงๆผมก็เพิ่งรู้จากคุณพิธานี่แหละบอกว่าบอกว่านะอ่าอะไรนะ
อา
Agoda เกิดกำเนิดขึ้นครั้งแรกในโลกก็ที่ภูเก็ตนี่แหละ
อืมอือ
ใช่ไหมฮะ หมายถึงว่าในช่วงโควิดในช่วงส่งเสริมในช่วงการเพิ่มรายได้เนี่ยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาอะไรต่างๆเนี่ยบอกโอ้ผมเป็นคนภูเก็ตเนี่ยถ้าผมฟังคุณพิธาผมรู้สึกฮึกเหิมอารมณ์ร่วมนะ
ๆ ๆ ๆ ครับ อื
โอ้เออบ้านบ้านเมืองเรานี่ก็มีของดีนะไม่ใช่มีแต่ทะเลไม่ได้มีแต่โรงแรมไม่ได้มีแต่แหล่งท่องเที่ยวมันมีทรัพยากรอย่างอื่นที่เรายังคลำไปไม่ถึงแต่คุณพิธามาพูดเนี่ย
ม ครับ อืม
ฉะนั้นเขารู้จักเอาทำการบ้านว่าจะไปที่นี่จะพูดอะไรถึงจุดแข็งอะไรเนี่ยคือแต่ทุกพรรคการเมืองที่พูดนะนึกออกไหมฮะจะแก้ปัญหาความยากจนจะแก้ปัญหาในสิ่งที่มีแต่คุณพิธาและก้าวไกลเอาสิ่งที่ในในคนในท้องถิ่นหรือในในคนในชุมชนเนี่ยไม่ได้สังเกตหรือเหลียวมองมาก่อนเนี่ยดึงมาใช้เป็นประโยชน์
ครับ อืม ครับ ครับ
เนี่ยคือความแตกต่างผมรู้สึกโอ้นะครับเอาละแกจะเป็นนักดีเบตอะไรต่างๆแล้วแกผมคิดว่าหลายครั้งหลายคราเนี่ยรูปแบบของการหาเสียงเขาจะใช้วิธีการหาเสียงแบบในลักษณะพื้นที่ชุมชนย่อยซอยหมู่บ้านตลาดเล็กๆไม่ต้องใช้เวทีปราศัยแบบเวทียักษ์ใหญ่แบบพรรคการเมืองแบบดั้งเดิมอ่ะ
อืม ครับ
จัดจอ แอล ซี ดี แบบใหญ่ๆทีวียักษ์ๆทำโต๊ะเก้าอี้ร้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นแบบนั้นเราจะเห็นเขาโทรโข่งนั่งรถแห่อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ใช้สื่อในการที่เข้าถึงโซเชียลตัดต่อใน
อืม ครับ อืม
TikTok ไอ จี อะไรต่างๆ
ครับ
แค่นี้แหละครับมันก็มีภาพมีโมเมนต์ดีๆให้เห็นแล้วนะครับ
อืม อืม ๆ แล้ว แล้ว แล้วอย่างกรณี drama ของคุณพิธาที่ โอเค ฝ่ายที่อาจจะไม่ชอบคุณพิธา ไม่ชอบพรรคก้าวไกลเนี่ย ตอนนี้ก็โจมตีหนักเหมือนกันนะครับว่า คุณพิธาโกหกหรือเปล่า พูดความจริงไม่หมดหรือเปล่า หรือเลือกที่จะพูดและไม่พูดประเด็นไหนหรือเปล่าในช่วงเหตุการณ์ตอนนั้น อาจารย์มองว่าเป็น เป็นปัญหาหรือเป็น ป อุปสรรคของคุณพิธาไหมครับ?
ก็ไม่หรอกครับก็คือก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะเข้าแวดวงการเมืองแล้วยอมถูกตรวจสอบแต่ขณะเดียวกันผมว่าถ้าเองจะตรวจสอบกรุณาตรวจสอบพวกเดียวกันให้เป็นอย่างนี้นะหมายถึงพวกรักลุงทั้งหลายเนี่ยให้มันละเอียดถี่ถ้วนนะให้มันสะอาดแบบนี้บ้างนะนึกออกไหมครับไม่มีปัญหาครับตรวจไปเลยบุคคลสาธารณะแต่พอบอกว่าหุยโทษนะมึงอย่าพลาดนะกูจะขยี้ให้ซ้ำเรื่องแค่เนี้ยเรื่องขี้หมานะครับคือนี่คืออารมณ์ของคนรังคนชิงชังไงแค่ผายลมมึงก็โทษนะคุณก็มีความผิดแล้วโทษโทษโทษผมพูดพูดภาษาพ่อขุนนะครับ
อืม ครับ อา อืม ๆ ครับ อืม <laughs> เออ เออ ครับๆเออ
แค่ผายลมคุณก็รังเกียจแล้วแต่ขณะเดียวกันพอทำผิดแบบบางคนนะมีภาพแบบโอ้โหเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันแต่เป็นฝ่ายเดียวกันปิดตาข้างเดียวไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้เนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องหรอกเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยนี่ไง
อืม เออ
สังคมมันดัดจริตคุณเขารอจังหวะพลาดเพียงแต่ว่าเขารอจังหวะซ้ำเติมเท่านั้นเองไม่มีอะไรฮะแต่ถ้าสมมติว่า
ครับ
คนมันเชื่อมั่นเนี่ยอย่าลืมนะการเมืองไทยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่มีคะแนนอีกข้างหนึ่งมาสวิงไปตรงมาแต่มันอยู่ตรงกลางคือการตัดสินคุณออฟ
อืม ครับ
แล้วการตัดสินเนี่ยหลายคนก็บอกว่ากลัวคนนี้ไม่ได้
อืม ๆ
เลยจำใจแม้ว่าจะไม่ได้รักมากที่สุดแต่รักอีกแต่รักเพื่อจะให้เขาได้มาทำงานเนี่ยอย่างกรณีอาจารย์ชัชชาติแลนด์สไลด์คุณออฟ
ครับ
ฝ่ายอนุรักษ์หรือคนกลางๆหลายคนนะรู้ว่าอาจารย์ชัชชาติเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยอย่างแกะไม่ออกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดไปเองแต่ด้วยบุคลิกหรือความสามารถความเชื่อมั่นเนี่ยมันก้าวข้ามความสงสัยได้
อืม ครับ
ดังนั้นคุณพิธาหรือก้าวไกลเนี่ยถ้าตัดประเด็นเรื่องอะไรนะการปฏิรูปสถาบันหรือประเด็นละเอียดอ่อนเนี่ยแต่เรื่องประเด็นอะไรต่างๆเกี่ยวกับสุราก้าวหน้าเรื่อง
อืม
แอล จี บี ที เรื่องหลักสิทธิอะไรต่างๆเนี่ยที่เขายกขึ้นมาเนี่ยถ้าพูดกับเขาผมผมคิดว่าอะไรจะประเด็นที่ตึงเนี่ยสังคมอาจจะยังไม่ยอมแต่ถ้าประเด็นอะไรที่หย่อนมาได้แล้วคุณไปทำในสิ่งที่คุณจะผลักดันได้เนี่ยอย่าไปหมกเรื่องเรื่องการเมืองเพียงอย่างเดียวไปทำเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่คุณทำว่าคุณไม่มีแผลคุณมีคุณมีแต่อนาคตคุณไม่มีอดีตเนี่ยผมฟังจากที่คุณพิธาหาเสียงใช่ไหมอย่างแบบไปภูเก็ตชาวภูเก็ตไม่มีอดีตมีมีแต่อนาคตเนี่ยคนก็เฮ้อย่างเงี้ยงั้นคุณต้องทำให้คนเชื่อว่าคุณมีความทะเยอทะยานที่จะทำพาประเทศเนี่ยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแต่ในสิ่งที่คนมองคุณอย่างมัวหมองหรือตั้งคำถามเนี่ย
ครับ ครับ อืม
คุณก็ต้องยอมรับการตรวจสอบนะและหลักฐานอะไรต่างๆมันจะประดังประเดมาเองจริงบ้างเท็จบ้างเดี๋ยวเขาก็จะมีคนมาช่วยนั่นแหละนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าชวนอาจารย์มาวิเคราะห์กันใหม่นะ วันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ